สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็น ช่องเมนูแมว วันนี้เย็นค่ำหน่อยนะคะโอ้ยบรรยากาศ ทุ่งนา ให้ชมวิวรอบๆนี่ค่ะปลาคอนปลาคอน มาจับค่ำเลยพี่เขาไปตามนาเกี่ยวแล้ว เดินดู ไปดูหน่อยไปดูหน่อย ไหนเอ่ยไหนเอ่ย ไหนล่ะ เดี๋ยวรอพี่เขาก่อน ไหนเอ่ย
นี่อยู่ขอบกันหน้านี่
ฮะนี่เหรอ
นี่ขอบนี่
อ๋อที่ขอบ
ตัวนั้นมันแห้งแล้วนกกินหมดแล้ว
<laughs> นกมันเอาง่ายเนาะ มาครับมาครับเร็วเร็วเร็ว
ตัวไหนกับตัวไหนดิ
ไฟล่ะอยู่ไหน
ฮะ
ไฟฉายเห็นไหม
ดูหารถเนี่ย
หน้ารถเอามือถือใส่ก่อนเอ้ยเอาโทรศัพท์ <laughs> นี่ไม่ใช่
ทำไมเอารถหรอก
อ๋อมันอยู่ในนี้
มันไม่กลัวให้มันต่ำมั้ง
โอ้นอเปิดจังไดนอบัดนี้ไฟก็ได้
กดดากมัน
กด กดค้าง โอ้โห อ๋อมันอยู่ตามคันนานี่ มาให้หนูอันดิ พี่แกขอ
เอาจะลงเลยบอก
อ๋อ
เอามันตรงเท้านะ
โอ้ย
เออต้องนั่น
เออ
ไม่ได้หรอก
เดี๋ยวหอยบาทอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพูด
เอาไปยังไง
มันตัวกันมากแล้วก็นอก
เออ
ไอ้เมื่อกี้นี่บุญวันบุญวันอยู่เด้
นี่
ไม่มันต้องไปเอาเหมือนไอ้
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเช้าค่อยมาเก็บใหม่
อุ้ยเยอะอยู่
<laughs> เยอะค่อยๆแหวก
โอ้ยผม
ใส่นี่เลยก็ได้
มัน
มันขี้ดินบ่
ที่ดินเยอะ
อ๋อ
โอ้มันอยู่ข้างใน
โอ้มันอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
ค่อยๆแหวกต้นข้าว
เดี๋ยวนะ
สอง
โอ้เอาบ่เป็นบ่ได้เลย
มันต้องระวังไปค่ะดุกลูกปลาดุกก็ระวัง นี่นี่อ๋อนี่นี่นี่
กลุ่มหนึ่ง
ไม่มีบูท
หลายเลยเด้อเท่านี้
ตายเดี๋ยวมันบ่มา
เดี๋ยวค่อยเก็บข้าวๆไปก่อนเช้าค่อยมาเก็บไหมสว่างสว่าง นกไม่มาแต่เช้า
พอดีตัวทอง
เออ
นี่ขึ้นไปข้างบนเหรอ
แต่ว่ามันก็ไปยาวไปยันนู่นเลยเนาะหรือว่าจะอยู่เฉพาะตรงที่มีน้ำ
นี่แค่นี้นี่ แค่นี้ประมาณ2-3 เมตร
ส่องไฟส่องไฟ
รอให้มันแห้งอีกบ่ นี่มันถึงแค่นี้นี่ คนเอาไม่แข็งแรง
โอ้
ไม่ได้
ฮะ ตัง โอ้ที่ดิน <laughs> โอ้ ได้อยู่
อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
แกเอาไอ้อันนี้มาเอามาคุมไว้กลัวอันนั้นไง
นกเหรอ
กลัวนกกิน
อ๋อ เอ๊ะไม่เป็นไรไม่หมดหรอกมันนี่นะเช้าต้องรอเช้าอุ้ยอุ้ยช้อนวิ่งอุ้ยปลาเต็มเลย โอ้ย โอ้ยโดดลง
อุ้ยลงเลย
เดี๋ยวนึกใจ เห็นไหมวะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้
มันกินได้ไหมเว้ยโอ้ย
ย โอ้ย
หากินหมาเนี่ยเนาะ
เอ อ ไปไหนวะ ตรงนี้
หากุ้งกับมานะปลากับมาเอ้
เอ้ย
ยปูน
นี่เลยโอ้
เดี๋ยวไล่ให้มันมาอยู่ตรงลึกๆ
โอ้ยมีอยู่นี่ก็ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยไปล้าง ตัวใหญ่ <laughs> โอ้ยอยู่ในนี้ โอ้ยดูดิ มันอยู่ในข้างๆโลก นี่ มันจะเข้านอนกันแล้ว
สองมัน
มันกระดุมกระดีเต็มเลย ยืนตักตรงนี้ก็ได้แล้วเนี่ย
ไปไหนหมดแล้ว
เหมือนกับหมาอยู่ในคันนา ซุกในคันนา
อยู่ในแก่นี่แหละ แก่คืออันตกใหม่ๆใหม่
อืม ไม่ไรมันไปหันนี่เลย
อู้ปุ่นปุ่น
นี่ตัวใหญ่ด้วย นี่มันอยู่ข้างใน
เฮ้ยหัว
เฮ้ย โอ้
นี่ลึกๆอยู่ที่
นี่ตรงนี้นี่ไว้นี่ว่อนนี่
เดี๋ยว มันจะมีตรงลึก
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา อยู่ในซอก เดี๋ยวเช้าอ่ะพรุ่งนี้แหละต้องมาก่อนนก อีอ่ะ
ตรงไหนที่เรามา
นี่แหละตรงนั้นเนี่ยแถวๆนี้เนี่ย เลย
ตัวนี้
โอ้ยโอ
แหง้เดียวนี่
นี่ไง ปลาเข่ง
ยังไม่อยู่
ดู
ไล่มาให้มันมาอยู่ตรงลึกๆอีก เราไม่ได้วิทน้ำออกเนาะ
เดี๋ยวมันก็แห้ง
ไล่วิท
คืนนี้เจอลม
นี่คือมองนี่ค่ะพุทธิพุทธิ
จากอย่างเงี้ยง่ายดิวิทน้ำเดี๋ยวนี้ อยากขี้ดิน
ไล่มันไป ให้มาอยู่ตรงลึกๆนี่
นี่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 โอ้ยนี่นี่
โอ้ย
นี่มองนี่เห็นมัน
มันก็ไม่มีก็ไปนะ ไปไม่ไหว
หาน่ะไหว
ตรงนั้นเดี๋ยวลึกๆทีเดียวนะ
โอ้โห ฮุบอยู่ตรงโน้น ปลาบึกป่ะ
ต้องไล่ไปที่ลึกๆที่เดียวมันถึงง่ายดี
มันขี้โคลนแล้วไง คดีตัวน้อย โอ้ยเต็มเลย
เนี่ยตัวลึกๆเนี่ย
กระโดด วิ่ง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 
สงสัยมาขโมยปลาด้วย
<laughs> มากันมืดค่ำ มาขโมยนกกระยาง มันเข้าไปในรูปูมั้งนะ กลมมากปวดหลัง เหมือนฟ้าฝนเลยนะ นี่มันวนกลับมาทางนี้แล้วนี่นี่นี่ โอ้โหนี่ อยู่ในนี้นี่นี่ มันเข้ามาในป่านี่ ป่าตรงนู้นน่ะแหวกตรงข้าว นู่นมันเข้าไปในนู่นนู่น นู่นนู่นพี่เขา
เออเดี๋ยว
พี่ต้องดึงต้นข้าวต้นนี้ออกแล้วล่ะ เนี่ยในนู้นเนี่ย
ไล่มา
มันอยู่ในนู้น เนี่ยมันอยู่ข้างๆในเนี่ย
โอ้ยขายืนไม่ได้
อย่ามากระป๋องมาด้วย โอ้ยเอากระโดดลงอีก
โอ้ตัวนี้ก็ลึกอยู่
มันอยู่ข้างในอ่ะเต็มเลยต้องไล่ออกต้อนออก นี่นี่นี่หมานี่แล้วตัวใหญ่ ไปไหนวะกระโดดนี่นี่ โอเคปะ <laughs> ป๋องไม่ตาม
นี่นี่นี่
มันอยู่ข้างในนี่
ป่าบนลง
<laughs>
นี่ที่วางนี่นี่ นั่นแหละเอง บาปเป็นระบาป
มันว่ายหนีเข้าพงหญ้าตรงข้าว เอ้ยปู น้อย
ไปแล้ว
หมด
ไปขัดหน่อยไป
อ๋อฮุบฮุบมีฮุบมีฮุบ นี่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 ไว้อยู่ในนั้นกอเนาะเต็มเลยเนาะ นี่พี่เช้าดึงนี่นี่น่ะ ตอนนั้นน่ะ นี่นี่
ไหน
นี่ไงนี่นี่นี่นั่นน่ะ
คนมันจะ หัวขมำ
นั่นแหละลูกนั่นน่ะนั่นข้างในน่ะ รอมา <laughs> ดีด โอ้ดูดิ ดีดหน้าดีดตา
โอ้โห โอ้ย
โอ้เทหมดเนี่ยอยู่ข้างในแหละมัน
เอา
ดีดอยู่ข้างใน
หน้าตาถึงได้เป็นกระสอบ
โอ้นี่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 วนนี่ ได้เป็นกระสอบเลยเหรอ
แกเอาเป็นกระสอบเลยกระสอบปุ๋ยอะแกเอาไปเทให้ครึ่งนึงอ่ะ
เมื่อไหร่อ่ะ
อีก
โอ้ยตอน
2 อาทิตย์
อ๋อ งั้นนาฝั่งหนูก็ต้องมีนะตามคันนาแบบนี้เนาะ ที่เขาเกี่ยวอ่ะ
แกรู้แกก็จะให้
แกไม่บอกหรอก
แกบอกเอาไม่ได้เดี๋ยวเขาจะเอา
เขาไม่มาแล้วนะ
ไอ้นาที่แกเอาไปเอานะ
อ๋อโอ้ดูดิมันว่อนอยู่ข้างในนี่ อุ้ย นี่ลูกปลาคอน ลูกปลาช่อนนี่ ปลาช่อนเลยใช่มั้งวะหรือปลาไหลวะเนี่ย
โอ้ย ไหน
ยาวๆนี่คืออะไร
ไหน
เนี่ย
ปลาช่อน
คอ
<laughs> ไม่กล้าจับ <laughs> ไม่แน่ใจ
ไหน ไม่ใช่โอ๊ย บ้าแล้ว โอ้
ปวดหลังเลย
โอ้ อู้ลงไปแล้วกู
นี่โอ้ยนี่ยัง
เนี่ยเต็มเลยนี่เนี่ยว่อนเนี่ยเต็มเลยข้างใน
ก่อน โอ้ยเต็มเลยนี่
เดี๋ยวนะ แน่นมากลาก
มาไปมา มาเว้ย
เห็นปะ ออกมา โอ้ลิ ปลาช่อนตัวเมื่อกี้แหละ
ตรงนั้นยังได้อยู่ที่ค่ะ
ดูตรงตีนก็มี
อะไรขึ้นไปคุณหน้า
อ้าวลงปลาทิ้ง
ถอดนาฬิกา
ว่าสิช่วงอยู่
มันล้างได้ปะล่ะ
ใส่สมบุกสมบัติครับ
กันน้ำออกเปล่า <laughs> กันขี้โคลนออก
อยู่ไหนวะ
ปลาคอนะตัวหนึ่งอยู่เลย แม่นปะ
กระโดดไปโน่นแล้วปลาคอแน่เลย
นี่
เอ้ยนี่
ไหนว่ามันดิ้นเดี๋ยวเลย
นี่แหละ
นี่มันลงมานี่นะ
อ่ะ มันดีดมันอยู่ตรงตีนก็มี
มาเหยียบรอยพวกนี้น้ำแห้ง
<laughs> ใครจอดรถ ชะลอดู
พอแล้ว
พอแล้วพรุ่งนี้ค่อยว่าไหม
พรุ่งนี้ค่อยว่าดูตอนเช้า
เออ
เอาไป เดี๋ยวจะเอาฟางประกบ
อ่ะเก็บก่อน
เออ
กองไฟเก็บก่อนลากมา
นู่นนู่นไงฟาง
ลากกองฟางมา โอ้ นี่รอยมันก็โดนมาตายนี่
เออไอ้นั่นมัน ภาพ
แกเก็บขึ้นไป
ส่องไฟดิเอาฟางมา <laughs> เอาขึ้นมาก่อน พรุ่งนี้เช้าอ่ะพี่หมาค่อยๆเก็บ เอาให้มันอยู่ไว้ก่อน
มันอยู่นี่
<laughs> นะดูผลงาน โอ้
โอ้อาถือเลยเดี๋ยวพี่ผัดไป
ไปถือไปก่อน
ไป
ดู
ดิน เออนี่วางนี่ได้ไหม
โอ้คัน
ได้ ปิดก่อน เรียบร้อย อันนี้ทำอะไรกินเย็น กินกันเรียบร้อยแล้ว
มีแล้วมีของเก่า
พี่ผัดไอ้ ของผัดมื้อเที่ยง
เที่ยง
ผัดไอ้ คล้ายๆผัดป่าหมูสามชั้นน่ะนะ มันมีกระชายมีพริกไทยอ่อนอะไรก็เลยผัดใส่มะเขือ อร่อยอยู่ ก็เลยทำถึงเย็นเลย
โอ้ได้เยอะเรียบ ไงล่ะอาหารใกล้บ้าน
ธรรมชาติมากๆเลย
<laughs> เออ เมนูใกล้บ้านหลังเกี่ยวข้าวดีน้ำไม่แห้ง นกมันเข้าไม่ได้อะนะ
มาแล้วมันเสียเหนื่อยอยู่บ่
<laughs> เอาแยกปลาเหรอหรือยังไง
ล้างกลับไปกับไม้มันสะอาด
โอ้ยยุง
กลับไปกลับมาให้
ไง
ยุง
มันไอ้นี่
ไอ้ขี้ตมที่ขุอะไรเนี่ยของมันอ่ะ
น้ำปลากระดีเต็มเลยเนาะ
ก็ดีมันทนไม่ไหวมันตายไง
นั่นเหรอตายแล้วเหรอ
อันนี้นี่มันตายแล้วเนี่ย
อ๋อ
มีแต่พวกปลาหมอมันทนอยู่
อ๋อ
เห็นไหม
ดีดดองดองตรง
เอ้ยมาตรงบูธนี่ตัวนึง นี่ <laughs>
อีกน้ำเนี่ย
อืมเอาตัวนี้ด้วย
เรียบร้อย
นี่มันจะมีเศษเล็กๆน้อยๆมันก็จะเอานี่ปิดเอาเลย เอา
เอาไว้เก็บไว้ได้หนึ่งมือ
เอาตัวนี้ ก็ สะอาดเลย อืม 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 อืม
อ่ะ
เดี๋ยวให้พี่ด้วย
อืม อืม
สะอาดแล้ว
เอาไว้เนะ
เนี่ย
เอาไว้กินกัน เฮ้ยดูขอบคุณค่ะผลงาน
ผลงานเราง่ายๆ
โอ้โหดูดิ เดียว
เออ
พรุ่งนี้
นี่ก็ทำแหละ
พรุ่งนี้ไปอีก
เออพรุ่งนี้มาพรุ่งนี้
นี่ก็ทำแหละบ้าง
ไม่พรุ่งนี้ก็ไปเพิ่มก่อนไปดูก่อนตอนเช้าแล้วค่อยมาทำ
นี่แล้วพวกนี้ทำให้หมดเลยเล็กๆน้อยๆนี่
เทลงให้
อ๋อไม่ได้ไปไหนก็ทำนั่นค่ะ ผลงานนะคะ
โอ้ยเออกูขี้เกียจตามมึงแล้ว
โอ้ยกระโดดนู้นกระโดดด้วย
อ้าวโอ้
ไปขอบคุณค่ะ
อืมไป โอเค
เตรียมของต่อโอ้นี่ได้ตัวนี้
อืม อืม
พรุ่งนี้ขายของอยู่บ่
ไปนี่ไปช้างอะเนี่ย
เออ
เรียบร้อยผลงาน เพียบ ไป
อยากทำใหม่
แบบน้ำใหม่
เล่นโคลนแล้ว
<laughs> เยอะไปป่ะนี่
เออ
โอ้ไม่เยอะหรอก ที่ขี้เกียจทำ
นี่ข้าวนี่ข้าวแล้วมันจะไม่เอานู่น
อ๋อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยไปหาใหม่
มันมีเพื่อนเก่ามันอยู่นิดนึงก็เลย
อ๋อ
โอ้
ขอบคุณค่ะ อาบน้ำก่อน ไปนั่งทำไป
จ้า
เดี๋ยวเสิร์ง
ไอ้น้อยก็ทำที่หยอกหน่อย
มือค่ำ